โอเคมา
อ๋อเนี่ย
ไหนเข้าไหน
เอาเลย เดี๋ยว
มันมีแต่ห้าผู้เล่นนะ
มันไม่มีสองคน
มีแต่หนึ่งกับห้า
หนึ่งกับห้าไม่มีสอง
ไปเข้ากับเขาเถอะปะ
มันจับไม่ได้เลยนะ
ไปกับเขาก็ได้ปะนี่นี่นี่ปะ อุ้ย
พี่ยังไม่เข้าเลย
เข้าดิ
เข้าเร็วเข้าเร็วนี่มีคนจรมาด้วย
โอเคเฮ้ยอะไร
คนจรอดัมตับ
คุณจรสีดำ
เนี่ยอดัมตับเป็ดเนี่ยอดัมตับเป็ด
ก็รู้แล้ว มันเริ่มอ่ะ7 6เอาไอ้ดำมาดิดำ
ดำไม่มานะ ดำตับเป็ดดำตับเป็ดเมื่อป่าเคยเห็นไหมที่มันปล้นบ้านคนในบุคฮาเว่น
โอเคโอ้
เฮ้ยนี่ไงขวานหิน
เริ่มมา
ขวาน ป้าป๋าเอาไปเติมเอาไปเติมอีกอันนึงเก็บไว้
เติมใส่เข้าไปเลย
มาเดี๋ยวพี่ใส่เอง นี่เด็ก
ไม่มีอะไรให้นี่
ป้าป๋าเติมแล้ว
เติมแล้ว
เฮ้ยนี่ไงไฟแต่เก็บไม่ได้
เอามาเอามาเอาเก็บไม่ได้เหรอ
นะเดี๋ยวมันมีฐานหินอีกมีฐานหินอีก
ขุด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  ขุดมาเติมเยอะๆเลยเรา เอาเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเป๋าไว้ก่อนพี่
มาเก็บไว้กับพี่
ไปเติมไปเลยเติมให้เต็มไปเลยมันจะได้ไอ้นี่โอเค
จะได้ไปไกลๆหน่อย
ใช่ไปแล้วนะ
เติมแล้วเอาไปพี่ขับเอง
ไป let's go อุ้ยข้างหน้ามีอะไรมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ป้าป๋าพี่
ฐานหินซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เราจะใช้อะไรครับ
ซอมบี้
มีขวานนี่
เอาขวานขวานขวานสับเลยขวานสับเลยนี่ซอมบี้รักเอาซอมบี้ไปเติม
มันมีอาวุธใหม่ไหม
เอาปากก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฐานหินเพียบเลยพี่
เดี๋ยว นี่พี่จับซอมบี้ซอมดินอะ
เหรอจับไม่ได้เหรอ
ซอมบี้มันจมดิน
เอาไปเติมไปเติมไปเติม
ใส่เลยไหม
ใส่เลยใส่เลยแร่นี่มันขุดยังไงนี่แร่สี
เดี๋ยวเหล็ก หวานเจี๊ยบสิครับ
โอ้โหซอมบี้ถือ
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ซอมบี้ถือขวาน พี่ระวัง
ตุ้ยตูดหลังมัน
นี่จุกด้วยจุก
กระโดดตบ
นี่นั่นโอเคอุ้ยได้อะไรนี่
เนี่ยมันจมดินเนี่ย เหล็กทำอะไร
มือ เหล็กเอามาขึ้นรถไฟดูสิ อ๋ออันนี้ซอมบี้เหล็กเอาไปขึ้นรถไฟสิ ตาลาลี่ตาลาล่ามันอยู่ไหนอะตาลาลิลูตาลาล่า
มัน ขึ้นรถได้ไหมไม่ได้ แล้วมันทำอะไรอุ้ยบ้าบาข้างหลังนี่
น่าจะขายได้แหละ
เอาเหล็กไปไว้ข้างหลังป้าป๋าพี่เจอถ่านหิน
ฐานหินโอเค
ป้าป๋าขุดฝั่งขวานะพี่จะขุด
เราจะมามัวขุดอยู่แบบนี้เหรอ
ฝั่งซ้าย ใช่ใช่
งั้นเราจะเติมให้เต็มเลยเติมให้เต็ม100%แล้วเราก็จะ ออกเดินทางยาวๆกัน
ใช่ใช่ เราจะได้แบบ
ไม่ต้องจอดง่าย
ฟรีสไตล์กับดาเล่ดาร่าเราจะได้ไปถึงดาเล่ดาร่าเร็วๆไง
ใช่ ปึ๊บ โอเคพี่ ร้อยแล้วปะร้อยแล้ว
ได้แล้ว ป้าป๋าไปเก็บอีกอันนึง
ร้อยแล้วมันร้อยแล้ว
เก็บไว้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 
โอเค ไปเลยนะ
ป้าป๋าเดี๋ยวทำไมไม่เก็บไว้ก่อน
ได้ได้เดี๋ยวเผื่อเติมอีกใช่ไหม
เก็บไว้ ใช่เก็บไว้เผื่อต้องใช้ไง
ไปขึ้นไปเอาไป ขับรถไฟมานะป้าป๋าจะได้
ไปแล้ว
ขับรถไฟตามมานะ
โอเคโอเค เลย
โอเค
ดี เชื้อเพลิงลดเร็วมากเลย นี่
เหล็กไหม
มาแล้ว เอามา
เอ้าทำไมมันเก็บ
เอา
ทำไมมันเก็บ
โอ้นี่ไงนึกว่าหาย
โอเคปะยาวๆเลยเรายังไม่ถึงไหนเลยเพิ่ง74
เก็บไว้ก่อน
เมตรเอง ไปขับรถยาวๆเลยนะ
โอเคโอเคไม่ต้องแวะเหรอ
ไปยาวๆเลย ดูว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเจอปืนเจออะไรเราค่อยลง
ป้าป๋าไปอยู่ไหนของ วิป้าป๋าของหาย
ซอมบี้ซอมบี้ ฮะ ช่างมันช่างมัน ไปซอมบี้เยอะเลยไปไป
เฮ้ยจุดมัน
โอ้ยไม่รอนะไปแล้วนะ
ไปไปไป
อุ้ย
มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
แล้ว
มันกัดเราได้นี่ก็ไม่รู้จะไปทำไปเรื่อยๆเลยบอกว่าอย่า
โอเคเราจะไม่เบรกนะ แล้วถ่านหินล่ะ
ไงที่ให้ฟาร์มอะไรนี่เดี๋ยวนะ safe zone หรือเปล่าเมื่อกี้
เดี๋ยว
ไปเลย
จะมีซอมบี้นะ
ไปเลยไปเลย
ไปละยาวๆเลย เรามีเชื้อเพลิงอยู่ แต่ข้างหลังอ่ะป้าป๋าดูข้างหลังก่อน
มา ซอมบี้วิ่งตาม
ข้างหลังหาย ของหาย โอ้เก็บไม่ได้
ไม่รู้มันไม่มีที่เชื่อมด้วย
ถ้าน้ำมันหมด
ไป
ถ้าเรากลับมาไหม
กลับมาหรอกคิดว่า
คิดว่าน่าจะกลับ
เลือด เลือดก็น้อยด้วย นี่ที่จอดตรงนี้สิจอดตรงนี้สิ
ใช่
จอดชอ โอ้ทองคำ
จับจริงด้วย หายตัวไปเลย
โอ้โหมีดาบให้ซื้อด้วยมีปืนให้ซื้อด้วยพี่ เออ เอาเหล็กข้างบนเหลือไหม
อุ้ย เจอเหล็กเจอเหล็ก ไปเอาไป อันหนึ่งนะ เราคนละหนึ่งอันก็พอ เอาได้เงิน3 บาทเอา
เหรอ
8 เหรียญ
เดี๋ยว
เงิน3 บาทเอง
เข้ามาในนี้ได้ไหม อุ้ยเข้ามาได้ด้วยพี่
น่าจะได้นะ จุ๊บ จุ๊บ หัววันสับมือ
มันน่าจะแบบ
ป้าป๋าซื้ออะไรได้ไหม
ซื้อไม่ได้สิเหล็กไม่พอเราต้องไปหาเหล็กทำไมมันไม่อยู่บนรถนะเหล็กเรานะ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้
ตรงนี้น่าจะ
เราได้แค่มือสม
เอา
ว่าอยู่ทำไมมัน
เอาไป
ไม่ได้มือสม
วางขายได้ไหม
มันฐานนั่นน่ะ
พี่นะวางขายได้ไหม
ได้
ไปคนละอัน
โคราช
เอ้าทำไมไม่หยิบล่ะ
รวมกันเป็น6รวม ลองนี่ไปขายดู
ลองเอามาดูลองเอามาดู
ขายได้ไหมมือสมบี
แปดหมดเลยเหรอ28เลย
วิขายได้
ขายได้ใช่ไหม ป่าอยากได้ดาบ
ขายได้พี่จะเอาดาบแล้วกันนะดาบเหล็ก ฮ่าฮ่ามีดาบเหล็ก
ไหนลองไปฟันดูดิโหดไหมโหดขึ้นไหม
ฮ่ามีดาบเหล็ก ขวานประมาณหลายครั้งเลยไอ้ดาบเหล็กทั้งกัน
เห็นป่ะป่าลองมาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ป่าลองมาแล้ว
โอ้ 11
โอ้โห damage นี่ป้าป๋าขอป้าป๋าขอได้ดาบ อ้วน
ฮะ
ป้าป๋าขอป้าป๋า
เดียวตัวสิ
นี่แหละไม่ตัวเองเก่งก็ไปคนเดียวสิ ช่วยกันฟาร์มให้มันได้เท่ากัน
อ่ะ เอาไป นี่ทิ้งได้ด้วย เดินไปสักไกลซะเหลือเกินเนี่ย จะเอาไหมเนี่ย
โทษไม่อยากได้แล้วล่ะ
โอเค
ถ้าจะเล่นแบบนี้มันก็เล่นคนเดียวดีกว่าไม่รู้จะมาเล่นด้วยกันทำไมถ้าจะไม่ช่วยกันฟาร์ม คราวหลังก็ไม่ต้องชวนเล่น ไปแล้ว
รอด้วยสิขุดถ่านหินอยู่
ไม่ ขวานทองคำ อ่ะอีเตอร์ทองคำ
ขอนงดาบเหล็ก ไป มีถ่านหินด้วยนี่
ไปครับ เลือดเพิ่มยังไงนี่
ไม่รู้
ไป
เพิ่งมาเล่นครั้งแรก
ซอมบี้โหซอมบี้ถือไอ้นี่ด้วย
แวะไหม
ไม่แวะไม่แวะไม่แวะเลือดน้อยแล้วไปหาวิธีเพิ่มเลือดก่อน
เน้นถ้าน้ำมันหมดล่ะแล้วไปอยู่กลางซอมบี้
ก็ต้องฆ่าซอมบี้สิ
น้ำมันใกล้หมดแล้ว ป้าป๋าดูแถวข้างบนสิ
โอ้ยตั้ง 47 จอดจอดจอดเอาเหล็กสิ
จบแล้ว ขวานทองขุดเร็วมากไหม
เอาเราไปจอดทำไมไกลจังเลย ซอมบี้ไล่ด้วย
ก็มันโจทย์ยาก ดาบเหล็กมาแล้วจ้า เจ้าซอมบี้เจ้ามาเจอดาบเหล็ก
ดูดิขวานทองเท่าไหร่โอ้ขวานทอง5เองเหรอโอ้โหดาบเหล็กโอ้โหนี่ไงมือซอมบี้
ของพี่13ดาบเหล็ก13
ไม่น่าซื้ออีเต๋อเลย
ดูดิลืมไปเฮ้ยมันเชื่อมได้นี่
เอาเหล็ก เหล็กอีกอันนึงยังไม่เอาขึ้นเลยอยู่เนี่ยนะโอ้ไกลมากไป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 เดินหน้าเลย
เดี๋ยวพี่เชื่อมก่อน
เอาถ่านหินก่อน
มันเชื่อมได้
สองโอ้ยขวานทองสองครั้งเรียบร้อย
เชื่อมไปแล้ว
เอานี่จะถึง
ก็บอกว่าเขาไปขายไหม
safe zone แล้วนี่
พี่เชื่อม
พี่จะถึง
แป๊บเดียว
safe zone แล้วนี่
ทำไม safe zone เดี๋ยว
เนี่ย
ป้าเร็วเอาเหล็กไปขายก่อน
ขับมาขับมาขับมา
เอาเหล็กไปขายดีกว่า ว่าป๋าจะเอาสองอันนั้นเหรอ
ใช่
มือละสองเหรอ
มันมีมือซอมบี้มือซอมบี้ขายได้เท่าไหร่ได้สามไหม
มือละสองงั้นมือซอมบี้เก็บไว้นะ มือซอมบี้ขายได้น้อยมาก
เท่าไหร่
ขายได้แค่2 บาทเอง โอเค8 บาทซื้อปืนไรเฟิลไม่ได้
เอามีถ่านนี่ขุดถ่านด้วย เดี๋ยวนี่มีเหล็กอยู่ใกล้ๆอยู่เนี่ยอุ้ยตัวอะไรอะ Traralero ตาลาล่าหรือเปล่านั่น พี่ damage เยอะๆน่ะช่วยหน่อย spider
แมงมุม
แมงมุมอะไรน่ารักจังเลย
เงินป้าป๋ามีเท่าไหร่ป้าป๋าไปซื้อดาบสิ
นี่ เดี๋ยวจะซื้ออยู่ดาบอีเตอร์มันก็ขุดเร็วไง แล้วทำไมไม่
ขวานทองอุ้ย
ขับรถไฟมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เดินถามหินแป๊บหนึ่ง
มีดาบแล้วจากกู
หาวิธีเพิ่มเลือดให้ได้นะประเด็น
นั่นดิ หรือว่ามีชีวิตเดียวเลย
ซื้อดาบยัง
ซื้อแล้วโอ้มี
ขายมือซอมบี้ไหม
แมงมุมอีกพี่
ฮะ แมงมุม ไว้พี่กลัวแมงมุมนะ
ใช่
แต่พี่ก็ฟันมันไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย
ไปเติมเชื้อเพลิงได้ไหม
นี่มันมีขานี่เก็บไปขายได้2 บาทนี่
เหรอ
ใช่
ป้าป๋ารู้ได้ไง
พ่อปลาเก็บไปขายแล้วรอบหนึ่งเอาเหล็กมาขาย
เอาเหล็กไปขายเล่นๆ
แล้วเติมเลือดยังไงอ่ะไม่ขายเลือดเหรอไหมคะ ขายเลือดให้หน่อยสิ
พ่อค้าสิ พ่อค้าสิ
เหลือเหล็กอันนึงใช่ไหม
ใช่ ทำไมพ่อค้าใส่ชุดเหมือนป้าป๋าเลย ตอนนี้พี่มีเงินอยู่5 บาท
เท่ากันเลย โอ้โห
เดี๋ยวป้าป๋าไปขายป้าป๋าก็ได้
ป้าป๋าไม่มีเลือดเลยตอนนี้
8 บาท
ไม่ต้องจอดได้ไหมทีนี้
เลือดป้าป๋า ฮะ
ไปจอด safe zone เอามาขับเร็ว เอ้ยป้าป๋านี่โดน ซอมบี้สะกิดนิดเดียวนี่ร่วงเลยนะนี่
กินนิดเดียวป้าป๋าเลือดแดงเหรอ
แดง ไปไปมันต้องมีวิธีเพิ่มเลือด
ซอมบี้ไม่แวะนะ
ไม่แวะไปเลยไปเลย
ซอมบี้มันขึ้นรถไฟไม่ได้มีข้อดี
อุ้ยนี่ไงเพิ่มเลือดหรือเปล่า ไอ้สีฟ้าๆอู้แร่สีบูน่าจะขายได้เยอะอ่ะพี่ ซอมบี้เพียบเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
ซอมบี้เพียบน่าจะขายได้เยอะ
ประเด็นคือเราไม่มีเลือดไงอยากหาวิธีเพิ่มเลือดนี่ อืม
safe zone นี่
จอดดิ
แวะไหม safe zone
นี่ไงผ้าพันแผลพี่ เท่าไหร่นี่ อันนี้อะไรนี่ น้ำยาสุขภาพผ้าพันแผล8 เหรียญเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีเหล็กใกล้ๆอยู่
ตรงไหน นี่ไงทำ
ป้าป๋านี่
ปลาขาดอีก3 บาท ไหน ไหนเหล็ก อุ้ยซอม
ป๋านี่ เลือดพี่ก็น้อยเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มาซอมบี้มาป้าป๋าเติมก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว เลือดพี่ก็น้อยเหมือนกันแหละ แต่ไม่ค่อยเยอะ
ใช้ยังไงล่ะนี่
ป้าป๋ามีอะไรขึ้นไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ มันเอาไว้ชุบหรือเปล่าเราต้องกินน้ำยาสุขภาพหรือเปล่าพี่2
กระเป๋าก่อน
บาทพี่ซื้อน้ำยาสุขภาพ2 บาทสิ
น้ำยาสุขภาพ
กินได้ไหม
แต่มันวางไม่ได้นะเฮ้ยกินได้นี่
โอ้
กินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
2 บาทป้าป๋าซื้อ
ไม่มีผ้าพันแผลแล้วเอาไว้ชุบชีวิตเดี๋ยวพี่ไปฆ่าตัวนั้นให้ป้าป๋าหน่อยนะเดี๋ยวป้าป๋าจะเอามาขาย2 บาทนะ โอ้โหสองทีเลยเหรอมีไหม drop ไหมนี่ไงโอเคป้าป๋าเอานะ นี่
กดถ่านหินไว้ก่อน
เราต้องตุนน้ำยาสุขภาพด้วย ทีนี้นี่
ใช่
หาฟาร์มตังแถวนี้ก่อน
พี่จะซื้อน้ำยาสุขภาพแล้ว
ซื้อผ้าพันแผลไว้ชุบป้าป๋าด้วย
พี่ซื้อไว้ขวดหนึ่งเงินพี่ก็เหลือ1 บาท พี่ซื้อไว้ขวดหนึ่งแล้วกันนะ
โอ้โห spider
แป๊บนึงเอาถ่านหินก่อน
แมงมุมตัวใหญ่พี่ โอ้มาแล้วด้วย
พี่ว่าเราขับลุยไปเลย
พี่มามามาลุมแมงมุมลุม
เฮ้ยเราสามารถขับชนซอมบี้ได้ไหม แล้วป้าป๋าไปล่อมันมาทำไม
ก็จะเอาขามันไงพี่เอาขามันเพื่อที่ไปขายเราซื้อน้ำยาเลือดเรามีเลือดเรามีเราอยู่ป้อมน้ำยา น่าจะขายได้เยอะนะบอสนะ จะได้สัก5 บาท
โอเคโอเค ฮะ
ได้กี่บาท
ได้8 บาท8 บาท
ซื้อ น้ำยาเดี๋ยวป้าเอาซอมบี้ไปขายซื้อน้ำยากินอีกก่อน
ซื้อน้ำยาพี่ซื้อสองอันได้ไหม อยากซื้อน้ำยาสุกอยากซื้อผ้าพันแผลแวะ
เราต้องเล่นแบบมีเอ้า มีสายกวน
รอแป๊บนึง
ขับเลยขับเลย
สายอะไรอะ ไม่อยากขับบ้าน
ไป let's go let's go เด้อ let's go เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไฟไฟตรงนั้นอะ
ไหน
แวะไหมแวะตรง
เอาเลยยาวเลยยาวเลยไปจนหมดเลือดเลย อ๋อนี่เหรอแสงสีฟ้านี่เหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยลาพีเนี่ย
อยากฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมเอาสิปะ จอด
นี่ไงมีโนบมีโนบ
นี่นี่นี่โอเค
กากอยู่นะ เก็บไว้เก็บไว้เชื่อมไว้
ไอ้นี่น่าจะแพงนี่นั่นน่าจะแพงอยู่นี่
ใช่พี่ก็ว่าแพงนะพี่ออดหนึ่ง เก็บไว้ในกระเป๋า
เก็บในกระเป๋าได้ไหม
ร้านค้าไม่ได้ ไม่ได้
โอเคเอาขึ้นไปไว้บนโน้นแหละ
วิเพชร
ฮะ
เพชร เพชร มันคือเพชร
เพชรเหรอ
ใช่มันคือเพชรเวลาป้าป๋าจับมันขึ้นไม่เพชรเลย
อ๋อ โอ้เพชรก็สบายสิเรา รวยเลย ได้ปืนแน่นอนรอบนี้ไปหาขุดอีกอยู่ไหนแร่เพชรเหรอ
แป๊บเดียวก็เสร็จ ใช่เลยเพชรพี่เอามาเฮ้ยตาเล่ตาล่า
ไหนไหน
ตาเล่ตาล่า
ไหนโอ้นั่นไง
เฮ้ยมี หลายตัวเลย
เอาพี่ทำไมขับรถไปไกลจัง นี่โอ้โห
เร็วๆฟาร์มบน
โอ้โหดับอีกแล้วจอป้าป๋าดับ เฮ้ย พี่ ฮัลโหล
เฮ้ยได้รองเท้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ไหนแมงมุม นี่ได้รองเท้าไหมอู้ตาเล่ตาล่าไม่ได้อะไรเลยอะ
โอ้เกือบตาย
เสียดายแล้วเราจะฟาร์มไปทำไมเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยมีตัวติดบั๊กอยู่บนเรืออยู่บนรถไฟเรา เรือจะตายแล้วกินน้ำก่อน
ฟัน นี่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 
อะไรเนี่ย
นี่ฟันเลยป้าป๋าควบคุมหน้าจอไม่ได้ เพชรหมดหรือยังเก็บเพชรหมดยัง
ตาเล่ตาล่าไม่ได้อะไรเลย
อีกแล้ว
เก็บหมดแล้ว
เก็บเอ้า เก็บเพชรหมดยังพี่
ขึ้นมา เพชรเหรอ หมดแล้ว
ไป
เร็วขึ้นเรือ
หา safe zone เถอะ
ไม่ใช่สิไม่ใช่เลย
เลือด จะหมดแล้วนี่ ควบคุมหน้าจอก็ไม่ได้แล้วนี่
พี่เหลืออีกอันหนึ่ง น้ำยาพี่เหลืออีกอันหนึ่งอะ
นั่นแหละ
ถึงยังถึงยัง
เพชรเยอะๆได้แค่2 อันไม่ได้ไปขุดอีกเลย ปากัดไปล่อตีนมาก่อน
แดงแดงแดง
จอดทำไม
ไม่ได้โจทย์ มือของ
ไกลด้วยนะ safe zone ทีนี้
มีการโดนที่
นี่
หา safe zone
ใช่ เพชรคนละเม็ดนะ
เนาะเดี๋ยวพี่เก็บมาสองอันอะ
ฮะ
พี่เก็บมาสองอัน
ป้าป๋าเป็นคนขุด
โอ้ ขายได้เยอะมาก
ได้เท่าไหร่
เยอะมากเลย
6 บาท
พี่มีเงินอยู่3 บาทใช่ไหม3 บาทแล้วก็
เพชร6 บาทเนี่ยนะ
4 5 6 7 9 6 บาทโอ้ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเปิดกราฟ บอกเลยคุ้มเพชรนะคุ้ม
เมื่อกี้มันมีอีก2 อันยังไม่ขุดเลย
นี่สอง เหรอ ถ้าเจออีกไปบ่อยอีกไหม
ไปยังไงนี่ เพื่อนเหรอ
เดี๋ยวเราต้องตายก่อนต้องตายก่อน เงิน
อยากได้ปืน
30 เหรียญ ปืน30 เหรียญ เอาไอ้ซอมบี้มาขายดีไหมนี่ จะไปบอยซอมบี้
ปืน30 เหรียญเหรอ ไม่เกินจริง น้ำยาสุขภาพก็หมดแล้วนะ
น้ำยาสุขภาพพี่เหลืออยู่ ทำไมแมงมุมขายไม่ได้
น้ำยาเพิ่มเลือดเราไง กระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลยใช้ไม่ได้เลย
ไอ้ตุ้ยตูดซอมบี้แป๊บนึง ตุ้ยตูดซอม มันไม่ใช่ซอมบี้แล้วเฮ้ยมันหน้าหล่อจังอะ หน้าหล่อจัง หน้าหล่อดีนะนาย
อีกแล้ว
หน้าหล่อดีนะนายหน้าหล่อดีนะนายหน้าหล่อดีนะนาย
ป๋าตายแน่นอน อุ้ย ทำไมเวลาโอ้โหพี่ชุบหน่อย
ฮะ
ป๋าจอดับนะไม่รู้เป็นไรดับดับติดติด
ตายเหรอ ตายเหรออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง หลังพี่พี่กำลังไป พี่ตัวนี้
ระวังด้วยนะไอ้ตัวนี้มันแรงนะ
ตีแรง
เอาแล้วทำไมพี่ตีแรงจังเลยมันเก็บได้อะไรไหมนั่นอะไรอะไรหล่นเอาผ้าพันแผลออกมา
พี่ฆ่าแล้ว ไม่มีเลยกดค้างเหรอ
ผ้าพันแผล ชุบได้ไหม
เดี๋ยวพี่ไปเอาพระพี่ไปซื้อก่อน
เก็บไปด้วยเก็บเขามันไปด้วยนั่นเก็บไปขายด้วยนั่น
เขาอะไรหู หูกอมสิน หูกอมลิ้น
กอบบิน
โอ้โกมบือ ซื้อผ้าพันแผล
ได้ไหม
เอาผ้าพันแผลออกมา เดี๋ยว ได้อะไรเลย เกมโกงปะเนี่ย
ได้ไหม
ทำไมซื้อไม่ได้ เงินพออยู่นะ วันนี้ไง ต้องซื้อ2 อัน เงินเหลือ3 บาทเองอะ
นั่นแหละ
มาแล้วว่าป๋า
ถือผ้าพันแผลแล้วชุบชีวิตป้าป๋าเข้าไปใกล้ไม่ได้จอดับล่ะเข้าไปใกล้ monster ได้ไหม โอเค ป้าป๋ามีเตรียมพร้อมอยู่แล้วเตรียมชุบพี่อยู่แล้วถ่านหินก็เอามาพี่ ถ่านหินก็2 บาทอยู่มาคนละอัน
คนละอันถ้าได้อันเดียวล่ะ อันใหญ่ได้2 อันนะ ป้าป๋าห้ามเข้าใกล้ monster เลยเพราะอะไรรู้ไหม จอมันดับใช่ไหม
ใช่
ของป้าป๋าติด bug อะไรหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ได้2 บาทก็ยังดี
17 อันนี้มี
เดี๋ยวปืนมันแพงมากเลย
อ๋อ มีค้อนของกอบบินอ้าวค้อนกอบบิน damage เท่าไหร่เนี่ย หยิบได้เฉย
ป้าป๋าหยิบยังไงทำไมพี่หยิบไม่ได้
มันให้มา
พี่ขับรถไปหา
นี่พี่มาเอาเหล็กนี่มาเอาเหล็กเร็ว เหล็กกับถ่านหินไปขาย
เดี๋ยวกำลังขับรถไป เหล็กไหนเหล็ก ขวานทอง ขวานทองมาแล้วจ้า นูบขวานเนี่ยทิ้งดีไหม
มันทิ้งได้ด้วยเหรอ
นูบขวานเนี่ยทิ้งดีไหม ไม่รู้อ่ะ ป้าป๋า
มาออกเดินทางพี่
เหล็กได้2 อันป้าป๋าไปถือป้าป๋าไปเอาเหล็กเร็ว เหล็กได้2 อัน
โอเค
เหล็กขายได้กี่บาทจาก5กลายเป็นเท่าไหร่ไปดู
เราไม่ย้อนกลับไปขายนะเราไปทิ้งไว้บนรถไฟเนาะ
จาก 5เป็น 8 โอเค3
โอเค
ป้าป๋าทำไมไม่ซื้อมีดโนบเนี่ย
ซื้อมาทำไม
เดี๋ยว ผ้าพันแผลยังอยู่ ฮะพี่ชูป้าป๋าแล้วผ้าพันแผลยังอยู่
ก็ดีเนี่ย มาเร็วๆขับรถไป อีกตั้งเยอะนี่เพิ่งมาได้กิโลเดียวเอง
ทำไมไม่เชื่อมล่ะทำไมไม่เชื่อมล่ะทำไมไม่เชื่อมล่ะ
ไป let's go เป้าหมายต่อไปคือปืน
เป้าหมายเราคือปืนจริงเหรอ ในเงินเรายังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ใช่
ซอมบี้แวะไหม
เหล็กเหล็กเหล็กพี่เหล็ก
เหล็กแวะสิครับ เฮ้ยทำไมมันไปไกลจังอะ
รถไฟก็อย่างนี้แหละ
ประเด็นคือรถไฟเบรกยากมากเลยนะ พี่ขอชิ้นหนึ่งสองชิ้นสี่ เราได้สองเหล็ก2 ชิ้นแสดงว่าเราเอาคนละชิ้นนะ เชื่อมก่อน
ไปพี่ไป
มันเชื่อมได้ด้วยนะ ไม่ลืมเชื่อม
ตรงนู้นมีถ่านหินเหรอ ป้าป๋าขับไม่เป็นไป
ขับไม่เป็นมันขับง่ายมากเลยนะ
เอาไปขับพี่
ก็แค่นั่งแล้วก็ใช้แบบเดินไง ใช้กดเดินอ่ะ แล้ว ลากเดินไปข้างหน้ามันเด มา
เพชรข้างหน้าเพชร
ขับรถแก้มัน บ้าเพชรได้
สองกองนะ
ชายคนนี้
จอดเลยจอดเลย
เป็นบ้าเพชร
เดี๋ยวป้าป๋าลอง สองกองเพชรโอ้ damage 14เลยเหรอ สองทีเดี้ยงเลยอ่ะ
พี่ damage 13ไปสีกัน ป้าป๋าตีตัวอะไรอ่ะ พี่เจอเหล็กเจอเพชรด้วย ได้เหล็กแล้วเว้ย เนี่ยเชื่อไปเลย เจอเหล็กสามัน
โอเค เมื่อกี้พี่ได้กี่ก้อนอันนี้เก็บไป พี่เก็บไว้
ก็เหล็ก
โอ้นี่ไงเหล็กข้างบนนี่ใช่ไหมโอ้ถ่านหิน
หิว เพชร
ถ่านหินเหรอ
เดี๋ยวทำไมเราไม่เอามือซอมบี้มาใส่
เพชร4 เม็ดเองเหรอ
4 เม็ดเราคนละ2 เม็ด
โอ้ก๊อบบินไม่ยุ่งกับมันดีกว่าพี่ ไป
พี่ขอไปเบื่อไอ้คอสมันก่อน
พี่ โอ้บอกไม่ฟังเลยนี่
ดีไม่โดนพี่เลย
เนี่ยมันได้อะไรนั่น
เดี๋ยว ได้แค่หัว
เขา หูก๊อบบิน
ทำไมพี่ไม่ได้ค้อนมันเลย มันสุ่ม drop หรือเปล่า ถ้ามัน drop แล้วบอกด้วยนะ
ขับมาเลยขับมาเลย safe zone อีกแล้ว
โอเคโอเค ตาเร็วตาลาลา บดบดโกดีโดบดโกดีโด ให้ดู ระวังโดนรถไฟชนแล้วตุยนะ
โอ้โหมีคาตานะด้วยพี่20 เหรียญ
ฮะ20 เหรียญ
ใช่
วิน่าจะพออยู่นะพออยู่พออยู่ คาตานะคาตานะแดงเท่าไหร่
เพชรให้ป้าป๋าด้วยนะเพชรนะ
พี่เหลืออยู่ เราเอาคนละ2 ชิ้นดีไหมเพชรนะ
เพชรได้คนละ2 ชิ้นเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนเพชรเหลือ เพชรเหลือ2งั้นป้าป๋าเอาเพชร2 อันไปเลย
ที่เหลือหนูเอาหมดเลยป้าป๋าเอาแค่เพชร2 อันก็ได้
พี่จะเอาเหล็ก
เหล็กเอาเหล็กเอาไปเลยเหล็ก
ทั้งหมดนี้ พี่เอาแค่เหล็กพี่ไม่เอาเพชรพี่ขายเพชรไปแล้วอันหนึ่ง พี่ได้20 เหรียญแล้ว
เหรอ ขาย6คาตานะ20เหรียญ พันแผลกินยาก่อน
อะไรยังตีไม่เสร็จเลย
เอ้า พี่
นะเอาอะไร คาตานะอยู่ในกระเป๋า
ทิ้งไงนี่ ยาน่ะอยู่ไหนอะ
ยาอยู่ในกระเป๋า
ไม่มีอ่ะ ปาซื้อ2อันแล้วนะ
รอก่อน รอก่อนมันกำลังโหลด อือฮึ เอ๊ะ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  พี่ซื้อคาตานะ
โหลดอะไร
ซื้อคาตานะ คาตานะ นี่นบทิ้งดีไหมนี่
เอ้าปาซื้อยาก็ไม่เห็นยาด้วย
นบ อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกปะ
คาตานะ รุ่นที่8มาแล้ว
ทิ้งยังไงนี่ทิ้งไม่ได้ด้วย
พี่ได้คาตานะ
อุ้ย อะไรหนอนรถไฟเลยนี่พี่
ฮะ เดี๋ยว
มาลองครับ
อย่าป้าป๋าโอ๊กรถไฟจะชน
ไป let's go เลยไป
คาตานะจะได้ลองสักหน่อย ฮะทีเดียวตาย
โอ้โหไอ้หน อนยักษ์ โอ้โหเลือดเยอะมากเลยพี่
เราตีถอยเราตีถอยตีถอย พี่เราขึ้นรถไฟดีกว่า
จะไปล่อมันมาทำไมนี่
ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ เฮ้ย ไม่ได้เอาพี่ฟาร์มตัวเล็กเฉย
โอ้โห ไปล่อมันมาอย่างนี้ตายนี้ตายมีตาย
ๆถอยได้ถอยได้ ถอยได้เราถอยได้มันถอยไม่ได้ ฟาร์ม
ขับรถไฟหนีเลยไหม
อุ้ย เร็วเลยเลือดพี่จะตายแล้วนี่
ห้าวนัก
ป้าป๋าเร็ว มาเร็วมาเร็วเร็วขึ้นรถไฟ
ห้าวนักก็ไปเอาไปซื้อยากินสิพี่หรือไม่มีตังค์ซื้อยาเลย
เหลืออยู่6 บาท
ไปซื้อกิน ป้าจะตายแล้วป้าจะตายแล้ว
ยาสุขภาพ
กินยางยา
กินแล้วกินแล้ว ตายเดี๋ยวพี่ชุบเอง
ขับรถไฟเลยขับรถไฟเลยขับรถไฟเลย ขับรถไฟเลย
ขึ้นรถไฟมา
อ๋อตายแล้วเรียบร้อยตายหมดจบ
โอ้ยยิงแรงมากเลย
อยู่ดีๆไม่ว่าดี งี้แหละ